สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนำกันพี่น้องเอ้ย ช่วงโควิดระบาดหนักๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดมาไสแล้ว พี่น้องเอ้ย ยากแต่นำฮั้วนำสวนอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปไสมาไสดอก หญ้าไม้ยาลาวก็หลายหลาย เอาออกทางนั้นแล้วก็ยังทางนี้ เอาออกทางนี้แล้วก็ไปทางพุ้นก็เต็มอีกคือเก่า ฮากเพิ่นก็เลิกเลิกเลิกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ชีวิตชาวสวนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปแล้วก็มีความสุข เฮาอยู่แบบพอเพียงพี่น้อง ดิ้นรนหลายก็เมื่อยหลายพี่น้อง เฮ็ดเท่าที่เฮาพอเฮ็ดได้ เฮ็ดเท่าที่เฮาพอเฮ็ดได้ เท่าที่กำลังเฮามี เอ้ย เนี่ย ไคอยู่ดอก หน้าฝนมันก็บ่ค่อยได้ อันนี้พอปานใด บ่ค่อยได้หดน้ำมันเนาะ ฝนตกมาบางหมู่บ้านเนาะ นี่ละ เหลืออยู่แถวเดียว สูตรตะกอน ชาวไฮ่ไถชาวนาเฮา ใส่เป็นแบบว่าเสียเบิด เอาไว้ ไก่ก็หลายพอไก่ บ่แม่นไก่เจ้าของดอก ถ้าฝนอยู่ 2-3 มื้อ โอ้ย บ่โฮยมาจักเทื่อ ฮ้อนจนใจสิขาด เฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน วันข้างหน้า พี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้อยากได้กินคือเพิ่น เคลียร์ลงมันเสมอ ป้าคิดว่าป้าสิปลูกอันนั้นอีก ปรับที่แล้ว ถ้าฝนมาอีกว่าสิลงบักเขียบอีกพี่น้อง อุ้ย โพรงปลวก
ใส่
เนี่ย
โห
โพรงปลวกไหมลูก ปลวกน่าใสอยู่
ขุดโพรงมาโลด ขุดโพรงมาโลด เออ
โพรงปลวกพี่น้องเอ้ย ปลูกหยัง มันกะเจาะอันนี้เบิดติเนาะ นั่นเป็นโพรงปลวกว่านี่ไหม ได้ออกกำลังกายนำพร้อมพี่น้อง ได้เหงื่อ เบิ่งเนี่ย เบิ่งนี่ต้นกล้วยติพี่น้องเอ้ย เนี่ยนี่ต้นกล้วย มันโดนฝนโดนนั่น ไปถากหญ้าถากยุงให้เพิ่น เพิ่นก็ได้ซื่น พี่น้อง